ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระปิดตา นะทะนะ จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ท่านพระครูวิโรจน์ได้จัดสร้างพระปิดตาขึ้นอีกสองพิมพ์ คือ พระปิดตากนกข้าง และพระปิดตาหลังยันต์ นะทะนะ ซึ่งหลวงปู่โต๊ะได้ปลุกเสกพร้อมกับพระชัยวัดปวเรศและพระสังกัจจายลอยองค์เนื้อนวโลหะ ในระหว่างการปลุกเสกนั้นได้เกิดไฟไหม้ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชา สาเหตุมาจากเทียนบูชาพระเมื่อไฟลามถึงกล่องที่บรรจุพระ ไฟเกิดมอดดับไปเอง นับว่าอัศจรรย์มาก สร้างความมหัศจรรย์ให้แก่ผู้ที่พบเห็น และต่างกล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องชุดนี้ ลักษณะด้านหน้าองค์พระ ติ่งหูยาวลงมาเกยไหล่ ใบหูชัดเจน ร่องหน้าตักและใต้ศอกลึกชัด ด้านหลังเป็นยันต์นะทะนะ ตัวหนังสือคมชัดเจน จำนวนการจัดสร้างเนื้อผงเกสร บรรจุตะกรุดคู่จำนวน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ องค์ เนื้อผงใบลาน บรรจุตะกรุดคู่จำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ องค์ พิมพ์กรรมการพิเศษ บรรจุตะกรุดทองคำคู่จำนวน สิบ องค์ พิมพ์กรรมการ บรรจุตะกรุดทองคำและเงินอย่างละหนึ่งดอกจำนวน หนึ่งร้อย องค์ พุทธคุณ โดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย และเป็นเมตตามหานิยม พระราชสังวราภิมล หรือหลวงปู่โต๊ะ อินทสุวรรณโน เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพี เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร หรือจังหวัดธนบุรีในอดีต เป็นพระคณาจารย์ที่รู้จักกันดี ด้วยวัดปฏิบัติอันงดงาม เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวพุทธทุกชนชั้น ท่านพร้อมด้วยบุญบารมีและอิทธิบารมี หลวงปู่โต๊ะนั้น ท่านเป็นพระที่มีศีลวัตรปฏิบัติอันงดงาม มีกิริยามารยาทที่ดูแล้วน่าเลื่อมใสศรัทธา และมีความสุภาพอ่อนโยน มีความเมตตากรุณาต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ และท่านได้เคยเจอเกี่ยวกับโรคระบาด หลวงปู่ท่านเห็นหลายคนไม่สบาย ท่านก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะท่านเองก็เป็นโรคนี้ด้วยเหมือนกัน ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า หากท่านยังมีชีวิตอยู่ ขอให้ท่านจงหายจากโรคนี้ แต่ถ้าท่านหมดบุญแล้ว ก็ขอให้ท่านมรณภาพ ตกตอนกลางคืน ท่านได้นิมิตว่า หลวงพ่อบ้านแหลม ได้นำน้ำพระพุทธมนต์มาเจริญให้ พอท่านตื่นมา ท่านก็มาดื่มน้ำพระพุทธมนต์ และสุดท้ายท่านก็หายจากโรคนี้ พระเครื่องของท่านมีปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์เล่าขานมากมาย ตั้งแต่เหนือจรดใต้ทั่วประเทศไทย จนกลายเป็นพระหลักยอดนิยมของเมืองไทย หลวงปู่โต๊ะนั้น ท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพี เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ถึง ห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนกระทั่งมรณภาพ รวมสิริอายุได้ เก้าสิบสาม ปี เจ็ดสิบสาม พรรษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่